บทที่ ห้า การวัดการกระจายของข้อมูล เนื้อหาสาระ ข้อมูลที่ทำการเก็บรวบรวมโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เป็นข้อมูลซึ่งยังไม่มีการนำมาจัดเป็นหมวดหมู่หรือทำการวิเคราะห์ เรียกว่าข้อมูลดิบหรือคะแนนดิบ ข้อมูลดิบเหล่านี้จึงต้องนำมาทำการจัดเตรียมข้อมูลเหล่านั้นให้เป็นหมวดหมู่ เพื่อความสะดวกในการนำไปวิเคราะห์ตามต้องการ ซึ่งวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลที่นิยมใช้วิธีหนึ่ง คือ การวัดการกระจายของข้อมูล ห้าจุดหนึ่ง การวัดการกระจายของข้อมูล การวัดการกระจายของข้อมูล หมายถึงการคำนวณว่าข้อมูลชุดใดชุดหนึ่ง กระจายออกจากกันหรืออยู่ห่างกันมากน้อยเพียงใด ถ้าคะแนนของข้อมูลในชุดใดอยู่ห่างกันน้อยหรือมีขนาดใกล้เคียงกัน ชุดนั้นมีการกระจายมาก การอธิบายลักษณะของข้อมูลโดยวิธีการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง เป็นการอธิบายลักษณะของข้อมูลเพียงลักษณะเดียว ส่วนลักษณะอื่น ๆ ไม่สามารถแสดงได้ด้วยการวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลาง การวัดการกระจายของข้อมูลสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง พิสัย สอง ส่วนเบี่ยงเบนคอร์ไทล์ สาม ส่วนเบี่ยงเบน สี่ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ห้าจุดสอง พิสัย พิสัยหมายถึงความแตกต่างระหว่างคะแนนสูงสุดกับคะแนนต่ำสุดในข้อมูลชุดหนึ่ง พิสัยใช้ในการวัดการกระจายของข้อมูลได้ไม่ละเอียดนัก นิยมใช้ในกรณีเมื่อต้องการความรวดเร็วเท่านั้น ข้อเสียของพิสัยของข้อมูลแต่ละชุดคือ มีการใช้เฉพาะคะแนนสูงสุดและคะแนนต่ำสุดเท่านั้น บางครั้งทำให้เกิดการเข้าใจถึงลักษณะของข้อมูลผิดไปได้ ตัวอย่างเช่น ห้าจุดสาม ส่วนเบี่ยงเบนคอร์ไทล์ ส่วนเบี่ยงเบนคอร์ไทล์ หมายถึงครึ่งหนึ่งของระยะจากควอไทล์ที่สามถึงควอไทล์ที่หนึ่งของคะแนนในชุดนั้น ส่วนเบี่ยงเบนคอร์ไทล์เป็นการวัดการกระจายของข้อมูล กรณีที่ใช้การวัดแนวโน้มเข้าสู่ส่วนกลางด้วยมัธยฐาน ห้าจุดสี่ ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย หมายถึงผลเฉลี่ยของส่วนเบี่ยงเบนของคะแนนในข้อมูลชุดหนึ่งจากมัชฌิมเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้น ซึ่งได้จากการรวมผลต่างระหว่างคะแนนแต่ละคะแนนกับค่ามัชฌิมเลขคณิตของข้อมูลชุดนั้นแล้วหารด้วยจำนวนของข้อมูลทั้งหมด